เจ้าไปเลยนะครับตอนนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับสองตัวนะครับไม่แก้วเราก็ต้องคิดว่าจะเปลี่ยนปืนหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดักเก็บอยู่ตรงนี้ไปก่อนพลางๆนะครับ จะทำให้เต็มที่นะครับ เนื่องจากลูกกระสุนเยอะนะครับ ใกล้ขนาดนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เรามันโง่อยู่แล้วนะครับพลาดไปหนึ่งจังหวะนะครับ ก็ทำได้เต็มที่นะครับอยู่นั่น ครับ หน้านู้นนะครับ ไกลมากนะครับ แต่ก็จะ ทำให้เต็มที่นะครับ โดนนะครับ ไกลมากเลยนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าวิ่งขึ้นไปตรงไหนแล้วนะครับ โดนครับ ต้นไม้พังนะครับ ไม่เห็นแล้วนะครับ อาจเข้าไปแล้วนะครับ หลบเก่งมากเลยนะครับตอนนี้เราพลาดไปนะครับ พลาดไปนะครับโดนแค่นัดเดียวนะครับ ต้องระวังกันต่อไปนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ วิ่งมาแล้วนะครับ มาตรงนี้เสร็จเราหรือเปล่าครับ ลูกกระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ เออวิ่งมาตรงนี้นะครับโล่งมากเลยนะครับ เสร็จเราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลูกกระสุนเหลืออยู่ห้านัดสุดท้ายนะครับ ดูก่อนนะครับ ไม่เห็นนะครับ มุมตรงมุมตูนนะครับ วิ่งอยู่นะครับ ไม่เห็นอีกแล้วนะครับพลาดเป้าไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเล็งให้เต็มที่นะครับโอ้โหเห็นแล้วนะครับ ตัวนะครับ คนละตัวนะครับ โอ้โหเกือบพลาดเป้าไปนะครับตอนนี้เราก็เก็บมาได้นะครับ สุดกระสุนเหลืออยู่หกนัดสุดท้ายนะครับ เห็นอีกแล้วนะครับ ด้านหน้าเราวิ่งอยู่นะครับ นี้ก็จะพยายามเต็มที่นะครับ โดนนะครับโอ้โห โอ้ไม่โดนนะครับ สี่นัดสุดท้ายนะครับ ไม่โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหไวมากครับตอนนี้ ยิงไม่โดนเลยนะครับ จนลูกจนหมดแม็กแล้วนะครับ โอ้โหโชคดีมี ปืนใหม่เตรียมไว้ตรงนี้นะครับ โดนอยู่นะครับ แตกนะครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับ ศึกวัดใจกันอยู่ตรงนี้นะครับ โดนนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับโอ้โหกว่าจะโดนนะครับยิงไปเป็นสิบกว่านัดเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเราซุ่มอยู่ตรงนี้ดีมากเลยนะครับเก็บได้ไปหกตัวนะครับเราเป็นเทพมือสไนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ไม่แคล้ววงก็จะบีบมาทางนี้นะครับ ต้องปิดประตูก่อนนะครับตอนนี้ เราก็ทำเต็มที่นะครับอยู่ตรงนี้จนลูกกระสุน หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะลงไปเลือดก่อนนะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้นะครับ เตียงของเราจะขึ้นไปที่เดิมได้หรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นไปที่เดิมได้ก็จะดีมากครับ เดินทางคนด้านหน้าครับ ที่จะเก็บคนด้านหน้า จะทำได้หรือเปล่าครับ ผมก็จะเก็บคนนะครับ ครับ เหมือนว่าจะมีคนนะครับ เขาต้องนะครับ หาฝาดหรือเปล่านะครับไม่ฝาดนะครับ ครับตอนนี้ คนอยู่ด้านเรียบร้อยนะครับ โดนไปแล้วนะครับสวยมากครับลูกย้อยครับลูกนี้ บึ้มนะครับ เรียบร้อยครับ ต้องเก็บแล้วนะครับตอน เขาเชิงหนามากเลยนะครับ ตายนะครับ ตอนนี้ประมาณใครจะตายก่อนกันนะครับ จะทำได้หรือเปล่าจะเล่นเชิงหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับ รอนะครับ นาทีสุดท้ายนะครับผมโยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็หลบอยู่นะครับ โดนครับ โดนครับ เจ็บอยู่นะครับ เจ็บนะครับ ใช่ครับ มีคนยิงจากด้านหลังครับ โดนแย่งคิวไปแล้วนะครับตอนนี้ ต้องเรียกอูดนะครับ มีคนแย่งคิวไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ครับ เนื่องจากยิงระเบิดใส่แต่ว่าก็โดนมีคน อีกศัตรูหนึ่งนะครับเข้ามาแย่งไปนะครับ ศัตรูก็ได้เข้ามาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เจ็บครับ ตอนนี้ ก็มีคนยิงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะไปบ้านหลังเล็กนี้นะครับ ปรับเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ ก็ มาอยู่ที่บ้าน เพื่อแอบนะครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนหรือเปล่าครับ ขอ ยิงเลยแล้วนะครับ ตอนนี้ คนนะครับ ชุดสวยด้วยนะครับ สองฝั่งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เยอะจัดนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เจ็บหนักครับ โอ้โห วงบีบมาแล้วนะครับ โชคเป็นใจนะครับ ฝั่งนู้นคนก็จะมาครับ ตอนนี้วงก็บีบนะครับ เหมือนจะมีคนหรือเปล่าครับทางนู้นนะครับ กลัวแต่ดักหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ด้านหน้าครับภูเขานะครับ คนหรือเปล่านะครับ มีคนไปเรือนะครับ ไม่โดนนะครับ ตอนนี้ไม่โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนเต็มๆนะครับ แต่อีกตัวมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมก็จะพยายามไม่ประมาทนะครับ สงสัยน่าจะตายไปแล้วนะครับฝั่งนู้น ดูก่อนนะครับว่ายังมีอีกไหม นี่ก็เต็มที่แล้วนะครับ เหมือนว่าจะมีฝั่งนู้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับ ถ้าวงแรงขนาดนี้น่าจะตุยเย่ไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าวงเหมือนเดิมนะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปจังหวะนี้ แล้วนะครับ ก็พยายาม โอ้วงอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นน้ำนะครับ ตอนนี้ตัดสินใจยังไงดีนะครับ มีคนโทรมานะครับ ตอนนี้ จะไปรับของหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้อง ครับ จ่ายเงินสดก็ได้ครับ โอเคครับ นี่นะครับเนื่องจากไปรับสายนะครับมีคนส่งพัสดุมานะครับตอนนี้ก็เข้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะค่อยๆไปนะครับเนื่องจากเราเป็นมือ snipe นะครับถ้าผมไปรับของผมก็จะกดออกจากเกมเป็นทันทีเลยนะครับตอนนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ เนื่องจากเราเป็นคน snipe แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวรอดจากแบกิวมาแล้วนะครับ ไม่แคล้วก็มีคนอยู่ด้านหน้าอีกครับตอนนี้ก็พยายามที่จะ ยิงนะครับ เนื่องจากเราเรียนรู้เทคนิคการเอาตัวรอดจากพี่แบก แบกิวมาแล้วนะครับขอขอเล็งใส่กระบาลหัวหน่อยหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับอีกนัดเดียวนะครับ ตุยเย่นะครับ ว่ายมาอีกไหมนะครับไม่มีนะครับ กล้าหาญของเราได้ว่ายน้ำมาแต่ผมก็พลาดไปนะครับตอนนี้ ผมคิดว่าผมไปเตรียมตังค์ที่จะจ่ายของก่อนนะครับ เออตอนนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะพยายามนะครับที่จะ คาดว่าคนน่าจะมาส่งผมแล้วนะครับ จะทำได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็จะทำให้เต็มที่นะครับได้ที่จะเอานะครับตอนนี้ แต่ว่ามีคนอยู่ด้านเรื่องนะครับว่ามันอยู่ด้านต้มหรือเปล่าครับ ก็จะ ดูนะครับ เมื่อผมทราบตำแหน่งผมก็จะทำได้นะครับแต่ถ้าผมไม่ทราบตำแหน่งผมก็จะ ทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะ พยายามดูอยู่นะครับ ว่าตำแหน่งคนอยู่ด้านไหนนะครับ ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ขอดูหน่อยนะครับขอออกไปดูหน่อยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เนื่องจากเราเก็บไปหลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ด้วยสไตล์ของเรานะครับฝึกฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ก็จะดูอยู่นะครับ หัวโดนตลบหลังแน่เลยครับตอนนี้โดนแล้วนะครับ มุมนู้นนะครับ น่าจะอยู่หินหรือเปล่าครับตอนนี้เห็นแล้วนะครับอยู่จริงด้วยนะครับ วิ่งแล้วนะครับ แต่ตำแหน่งยังไม่ชัดเจนนะครับ ตำแหน่งยังไม่ชัดเจนนะครับ อยู่ตรงไหนครับ บอกด้วยหน่อยนะครับท่านผู้ชมตรงต้นไม้หรือเปล่าครับ ตรงนั้นนะครับ ผมไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นจริงๆนะครับตอนนี้ ไม่มีเลือดแล้วนะครับ ไม่เห็นมันนะครับ แล้วผมก็ยิงไม่ได้ด้วยนะครับ เหมือนอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าครับ ส่องอยู่นะครับ รถนะครับ โดนนะครับ ผมโดนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อีกด้วยนะครับ ทำเช่นไรนะครับ ที่กระจายแล้วนะครับ มีคน มีคนยิงอีกทางนึงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ แทบยิงไม่ได้เลยนะครับ ไปมาแล้วนะครับ มาจากอีกฝั่งนะครับ ครับ ด้านนี้ก็จะเข้า ด้านนู้นก็จะมานะครับ เอายังไงกันดีครับผมตอนนี้ ของก็จะไปรับแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็มีมาแล้วนะครับ นั่นไงครับ โดนซุ่มแล้วนะครับ แต่ไม่เห็นตำแหน่งมันครับ โดนแล้วนะครับ น่าจะมาแล้วหรือเปล่าตอนนี้ เหลืออยู่สองตัวนะครับ เจ็บมากหูหมิ่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะ พยายามทำเต็มที่นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ สองคนเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ชนะมันไม่ได้นะครับ โหดกว่านะครับ เราวิ่งเข้าไปตรงๆเลยนะครับ พลาดไปเล็กน้อยนะครับ